ประกันดีๆ ในแบบที่ทุกคนอยากได้กับไทยประกันชีวิตทุนทวี อยากจ่ายน้อยเบี้ยประกันขั้นต่ำเพียงวันละ 17 บาท ได้ครบเครื่องทั้งความคุ้มครองอุบัติเหตุ 100,000 บาท เงินชดเชยรายได้วันละ 500 บาท และเงินออม 4 เท่า
จ่ายน้อยๆแล้วได้รับความคุ้มครองมากขนาดนี้ คุ้มค่ามากเลยครับ
คุ้มครองชีวิตแล้วยังเป็นเงินสะสมด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ คุณยังจะได้รับเงินออม 4 เท่าของเงินออมประกันภัยทันทีเมื่อครบกำหนดสัญญา
แล้วเรื่องเงินชดเชยเวลาเจ็บป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลนานนานล่ะครับ
อุ่นใจได้เลยครับ คุณจะมีเงินชดเชยรายได้ 500 บาทต่อวัน ต่อเนื่องสูงสุด 500 วัน เมื่อต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
ต้องตรวจสุขภาพให้ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยครับ ไทยประกันชีวิตยินดีให้คุณทำประกันโดยไม่ต้องตรวจสุขภาพ สนใจโทรเลยที่ 02 269 9898 ย้ำ 02 269 9898 พิเศษสำหรับ 20 สายแรกที่โทรหาเราตอนนี้ รับทันทีกระเป๋าคุณน้ำใจจากไทยประกันชีวิต โทรเลยที่ 02 269 9898 ทุนทวีกรมธรรม์ดีๆจากไทยประกันชีวิต
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวัน ฉลาดสดใสแข็งแรง
เอาละค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะ ก่อนที่จะมาเจอกับความสามารถของน้องวินนี่นี่ถือรอเลยนะแอนถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าเครื่องดนตรีชิ้นโปรดของเจ้าตัวเล็กคืออะไร วันนี้ผู้โชคดี 2 ท่านนะคะ รับเป้สวยๆจากโอวัลตินสมาร์ทท่านละ
เดี๋ยวก่อน
1 ใบด้วยกันค่ะ SMS 4123302 ค่ะ หรือจะเป็นเบอร์โทร 02 831 8493 นะคะแหมแต่ดูเหมือนน้องวินนี่จะโชว์อยู่แล้วนะคะว่าเครื่องดนตรีชิ้นโปรดคืออะไรไวโอลินใช่ไหมคะ โชว์เลยแหมรออยู่ละ
เอาเพลงอะไรคะลูก
เพลงอะไรดี
เอาเพลงอะไรก็ได้
เอาเพลง
เพลงอะไรดี
เพลงอะไรดี
แคนนอนไหม แคนนอนไหมคะ ผมบุพเพสันนิวาส
โอเค โอ้โหบุพเพสันนิวาส
ได้เพิ่งแกะค่ะเพิ่งแกะ
เพิ่งออกอัลบั้มเลยนะคะเนี่ย
สีเลยสีเลย ตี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  เฮเฮ บีโลกนี้ประหลาด
ดือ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 
อันนี้เขาจะพยายามแกะ
คือเพลงนี้เขาแกะเองเหรอคะ
ค่ะ ค่ะพวกเพลงยาวๆเขาจะพยายามแกะ
อ๋อ
<coughs> ช่วงนี้กำลังชอบเพลงนี้
อืม
แต่อาจจะแบบเกรงๆนิดนึงอะค่ะออกทีวีอาหันมาทางนี้ลูก
อืม อ๋อเอางี้พี่แอนมีเพลงให้น้องวินนี่แกะดีกว่าเอาไหมเอาไหมงั้นเดี๋ยวขอเพลงเลยดีกว่าค่ะแล้วเราจะให้น้องวินนี่มาแกะกันให้ดูเพราะว่านอกจากสีเป็นธรรมดาแล้วเวลาน้องไปฟังเพลงอะไรก็ตามที่น้องรู้สึกว่าชอบวินนี่จะเอามาแกะเป็นไวโอลินเสียงเพลงไวโอลินถูกไหมบางทีเป็นเพลงดนตรีธรรมดาไม่ได้เป็นเพลงของไวโอลินก็ตามนะคะน้องยังสามารถเอามาแกะเองได้เมื่อกี้
อ่า สีไปเลย ค่ะใช่ ใช่ พวกที่โชว์คู่กัดกับพรหมลิขิต
ก็แกะเองเหรอ
คือเขาก็แกะเองใช่
แกะเองคือยังไงเขาฟังมา
เขาฟังคือจะเป็นเขาชอบเพลงไหนเขาก็เหมือนจะเขาจะจำได้คือขั้นแรกเนี่ยจะต้องให้น้องจำได้ก่อนแต่นี่คือแม่ไม่บังคับคือเขาจำได้แล้วเขาก็จะเริ่มแกะ
อ๋อ แกะเองเลย
แต่ใช่แกะเองแต่พวกนี้เพลงยาวจะอาจจะใช้เวลาเป็นเดือน
โอ
คราวนี้คุณครูที่สอนเนี่ยก็อาจจะสอนทฤษฎีเวลาเรียนแล้วก็จะน้องเล่นเพลงไหนก็จะต้องตามเด็ก
้ ค่ะ ค่ะอ่ะ
เหมือนช่วยเกลา
ดูเหมือนว่าเพลงจะพร้อมแล้วนะวินนี่ฟังให้ดีนะฟังแล้วเดี๋ยวแกะนะหนึ่งสองสาม
ค่ะ ค่ะวินนี่ฟังนะ
โอ้เพลงรายการนี่เนาะ
<laughs> ใช่
เพลงมันเร็วเกิน
ไม่เป็นไรหนูก็สีของหนูไป อ่ะตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อืม
<laughs>
โอ้โอ้เยี่ยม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  โอ้ โห
เนี่ยเขาจะย้ำๆเขาจะค่อยๆแกะ แต่ความยากจะอยู่ตรงที่ว่าน้องยังเด็กอารมณ์เขาคือเหมือนกับเขาจะต้องมีอารมณ์ชอบก่อนเขาถึงจะทำ
นี่เขาเหมือนเขาไล่โน้ตอยู่เพื่อหา
ใช่ค่ะ
โอเค
เนี่ยก็จะพอฟังออก
วางเลยวางเลยเยี่ยมมากหนูแกะเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่4 ขวบ
เพลงแรกที่แกะจำได้ไหมเพลงอะไร
4 ขวบ 7 เดือน
4 ขวบ 7 เดือน <laughs> ตอนนี้4 ขวบ 8 เดือนเพลงแรกที่แกะเดือนที่แล้วเองเหรอ อ๋อ
คือถ้าแกะ
เดือน 7
อะไรนะคะ
เดือน 7
เดือน 7
คือถ้าแกะช่วงแรกๆจะเป็นเพลงสั้นๆเหมือนที่เขาร้องที่โรงเรียนนะคะสั้นๆง่ายๆเลยแต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นชิ้นเป็นอันนี้ก็จะเป็นคู่กัด
อืม ค่ะเอาน้องวินนี่พี่แอนหาปากน้องวินนี่ก่อน
คู่กัดแคนนอน
<laughs> อยู่ไหน
คู่กัดแคนนอนแต่แล้วแต่ช่วงอารมณ์นะคะคือบางช่วงก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งบางช่วงก็เป็นเพลงหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนั้นนะเขาชอบเพลงไหน
อ๋อแต่เราก็สนับสนุนว่าเขาเริ่มต้นให้เขาเรียกอะไรเขาพอเขาชอบปุ๊บเราก็สนับสนุนเขาไปเรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคือค่ะ
อืม แต่เมื่อกี้ตอนเบรกพี่แอนว่านอกเหนือจากการสีไวโอลินเนี่ยหนูอยู่ๆก็มาทำท่าโยคะให้พี่แอนดูด้วย
ใช่ยก
ไหนทำท่าโยคะให้คุณผู้ชมดูหน่อยซิทำยังไงท่าโยคะ
น่ะทำสิลูก โยคะท่าไหนคะ อ่า
<laughs> ไหนถอยหลังมาตรงนี้ดีกว่ามา วินนี่ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยจะได้เห็นตรงนี้ตรงนี้ ถอยกระโดดถอย
มีท่าไหนอีกคะโยคะมีอีก เออ
เออนี่ท่าอะไรคะ
แล้วมีท่าไหนนะ แล้วท่าไหนอีกลูก
ท่าอะไรคะอ๋อไม่พอนะมาตรงนี้เลยดีกว่า เอาวิ่งไปไหนแล้ว
อ๋อตายแล้ว
โอ้ไปหยิบฮูลาฮูปมาให้ดู
อยากนั่งเล่น
อยากนั่งเล่น
อ๋ออ่ะนั่งได้ค่ะ
เอาเลยค่ะ ฮึบฮึบ หน้าโหยองยองลงไปเหรอฮะ
อ๋อ อ่ะหมุนได้ไหมคะหมุนหมุน
วู
อ่าหมุน
้ อะไรไงต่อแล้วยังไงต่อยืนขึ้นมายืนขึ้นมา
หมุน ยืน
ยืนขึ้นมาโอ้ย
กระโดด <laughs> ลื่นถุงเท้าลื่นถุงน่องอะค่ะ
อะไรไงต่อกระโดดได้ด้วย
กระโดด กระโดดขาเดียว
โอ้โหเอาทำท่าโยคะทำท่าโยคะ
เขาจะลื่นหน่อย
นี่ โยคะ
ลื่นถุงน่อง
โอ้ยทำโยคะก็ทำได้เนอะ เต้นเต้น เอาเต้นเพลงกินตับเลยเต้นเพลงกินตับ
กินตับ
ตับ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 
เค ปะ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 เค ปะปะเค ปะ
ส่วนใหญ่จะทำตามพี่กับครู
เต้นเพลงอะไรนะคะเชฟบะเหรอ เชฟบะเหรอ
ใช่ป่ะไหนเต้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 นใส่สะโพกเยอะๆสิลูก
เอาเต้นใส่สะโพกเยอะๆสิเชฟบะ
เค ปะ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 เค
โอ้โห โอ้โห
ปะ
โอ้โห ฮูลาฮูปได้ไหมละเชฟบะแล้วเขาย่อตัวลง ก็เด็กอะ
เค ปะปะปะ
ย่อด้วยย่อตัวลงย่อตัวลงย่อตัวลงบะ
เค ปะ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 
ย่อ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 ลง
เค ปะ
โอเค พี่แอนแกล้งเด็กมาก
ให้ตบมือ
พยายามมาก
พี่แอนตบ
ไปดูหนูไปแสดงเมื่อวันนี้เสร็จ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะมาเร็วมาเร็วมาหาพี่แอนเร็ว น้องวินนี่มาหาพี่แอนเร็วอ่ะแสดงว่าเขาเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกนะคุณแม่
กล้าแล้วก็มั่นใจชอบโชว์
คุณแม่ขำแล้วขำจนร้องไห้
<laughs> พยายาม
คุณแม่ขำจนร้องไห้
คือกำลังคิดว่าเราจะคุยกันยากมากเพราะวินนี่เขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะชอบโชว์
แต่เด็กเขาเป็นเด็กที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
เขา
แม้ว่าเจอกันครั้งแรกน้องเขากล้าที่จะแสดงออกแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่เล็กๆเราไปไหนนอกบ้านตลอด
ค่ะ
ค่ะคือเหมือนกับว่าน้องเขาเจอคนเยอะแล้วก็เวลาไปเขาจะมีเหมือนเรียนพิเศษเสริมเขาก็จะเจอคนแปลกหน้าบ่อยๆมันก็อาจจะเป็นความเคยชิน
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะเลี้ยงลูกให้ลูกมีความมั่นใจในตัวเองก็คือกล้าคือถ้าไม่จำเป็นไม่ได้ผิดร้ายแรงแม่ก็จะไม่ดุเขา
มือเราก็สอนเขาตลอด
เขาจะ ค่ะคือเหมือนกับว่าบางอย่างเนี่ยถ้ารู้สึกว่า
อืม อ่ะมานั่งนี่เรา
เขาไม่ได้ทำผิดอะไรแม่ก็จะไม่ดุคือเขาจะได้แบบ
ค่ะ
เขาจะได้มีความมั่นใจเขาจะได้กล้าไม่ใช่แบบดุตลอดเวลาเขาก็จะกลัวเขา
อืม ใช่เพราะเขาเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกเพราะว่าเมื่อกี้ให้ทำอะไรก็โชว์เลย
จะไม่ ค่ะ
อยู่ๆจะโชว์ก็โชว์เลย
<laughs> ชอบโชว์ ค่ะ
แถมเรื่องของความสามารถพิเศษก็มีเยอะแต่ที่พี่แอนสังเกตตั้งแต่อยู่ในห้องแต่งตัวละ
พอก่อนลูก ค่ะ
น้องเขาจะเป็นเด็กที่ช่างซักช่างถามช่างสังเกตแล้วไม่ได้ถามซักธรรมดานะคุณผู้ชมพอถามซักแล้วเราตอบเขาไปอ่ะเขาเอาคำตอบเราไปซักต่ออีกต่ออีกต่ออีกก็ถามลึกลงไปเรื่อยๆ
ใช่ อย่างเวลาแม่ขับรถเขาจะถามตลอด
อืม
ป้ายป้ายทุกป้ายอย่างเงี้ยค่ะป้ายแล้วก็แบ็คเลข80คืออะไร
อืม
คือเขาจะช่างสังเกตมากแล้วก็ตามอาคารตามตึกพวกเนี้ย
คือเป็นเด็กที่มีความใฝ่รู้อยู่กับตัวอยู่แล้ว
ค่ะแล้วทำไมต้องมี2เลน3เลนอะไรประมาณเนี้ยชอบเพลงนี้ค่ะเมื่อวานเพิ่
อืมค่ะโอ้
งร้องไปสนต้องลม
หนูเพิ่งไปโชว์มาเนอะใช่ไหมจริงๆเขาไปโชว์มาหลายเวทีแล้วเพิ่งผ่าน 40ไปคร่าวๆ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ <laughs> เมื่อวานนี้ร้องเพลง้เก่าเป็นธีมเพลงเก่า
<laughs> ใช้ได อืม
สนต้องลมค่ะ
สนต้องลม
ใช่เก่ามาก
เขาชอบเพลงเก่าๆเหรอคะ
คือ แล้วแต่ช่วงคือเหมือนกับว่าเขาที่จะทำตามอย่างคนที่เขาชอบสมมุติเขาชอบครูเขาชอบเพื่อนคนเนี้ยชอบพี่คนเนี้ยที่อายุ6ขวบเขาทำอะไรเขาจะทำตามอย่าง
อือฮึ อืม
ใช
แส่ดงว่าแล้วไวโอลินเนี่ยคะเขาไปทำตามอย่างใคร
ถ้าตอนไวโอลินเนี่ยเริ่มแรกไม่ได้ตามอย่างใครเลยค่ะก็คือพี่สาวแนะนำบอกว่ามันเป็นเครื่องดนตรีที่เหมาะสำหรับเด็กคือเด็กเล็กๆเรียนได้ตั้งแต่ 3ขวบที่ต่างประเทศเขาก็เรียนกันแล้วก็กระตุ้นสมองได้ดี
ค่ะ เหรอแอนเข้าใจว่าไวโอลินมันเป็นเครื่องอุปกรณ์ดนตรีที่ค่อนข้างยากขอโทษนะคะขอดูหน่อย
ค่ะ ค่ะยากยากคือจะยากกว่าเปียโนเยอะเพราะว่าเด็กเนี่ยจะต้องเป็นคนคำหาตัวโน้ตเอง
เออ มัน ใช่
ถ้าเป็น เปียโนเนี่ยกดแล้วออกมาเป็นโน้ตเลย
ใช่นี่เขาต้องคลำเพราะมันไม่มีเส้นบอกว่าโดเรมีแล้วมันต้องกดหลายเส้นด้วยในหลายๆครั้ง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นถ้าเรียนเริ่มแรกคุณครูเขาจะทำ
นี่นะ
mark ไว้ให้เสียงจะได้ไม่เพี้ยนต้องกดตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อืม
ค่ะแล้วค่อนข้างจะเมื่อยนะคะจับไวโอลินจะค่อนข้างเมื่อย
อ๋อเขาก็จะจำได้ แล้วว่า การสีจะมีมุมเมิมการตั้งไว้กับคออะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะแบบจับโบยังแบบเหวี่ยงๆอยู่
อือฮึ
เดี๋ยวนี้พอเริ่มโตขึ้นก็จะดีขึ้นตรง
แต่ว่าเห็นว่าคุณแม่ต้องผลักดันเขาไปนี่ต้องไปเรียนด้วยเลยเหรอคะ
ก็เริ่มแรกเลยคืออยากให้เขาเรียน
อือฮึ
คือเขาเป็นวัยที่เรียนคือเขาอยู่กับแม่ตลอดเวลาถ้าแม่ทำอะไรเขาจะทำตามอย่างคราวนี้แม่อยากให้เขาเรียนเราก็แบบเอ๊ะคิดในใจว่าคิดนิดหนึ่งอะว่าทำไงให้เขาเรียนก็แม่ก็ต้องเรียนก่อนคราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าแม่เรียนเขาก็จะเรียน
ค่ะ อ๋อ
ค่ะใช่ก็คือเขาตามอย่างแม่แล้วก็เป็นจริงๆคือเขาแย่งแม่หมดเลยคือสรุปตอนนี้ไม่ต้องเรียนแล้วอย่างเลิกเรียนเพราะว่าไม่ทันเขา
สรุปว่าคุณแม่ก็เลยต้อง <laughs> แล้วเชฟบาร์นี่คุณแม่เต้นก่อนเลยป่ะคะ
เชฟบาทำตามอย่างพี่ที่เมื่อวานไปเจอค่ะ
<laughs> อ๋อแซวเล่น
เขาจะชอบอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าชอบเขาก็ทำตามอย่างหมดเลย
อืม เออพูดง่ายๆนะเด็กๆอย่างที่เราบอกกันจริงๆว่าเขาเซลล์กระจกของเขาเนี่ยทำงานอยู่เสมอผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีเราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนตัวเราต้องทำก่อน
ค่ะ ใช่ ใช่
ถูกไหมอย่างคุณแม่ก็ต้องลงทุนไปเรียนไวโอลินด้วยกัน
ใช่ เรียนก่อนคือเราจะตัวเองเนี่ยจะไม่ได้สอนลูกว่าสั่งให้เขาทำ
อืม
คือเรารู้สึกว่าการสั่งมันจะอาจจะใช้ได้เฉพาะตอนเด็ก
ค่ะ
พอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาอาจจะแบบ เริ่มมีปฏิกิริยาโต้ตอบเราอะคือเราก็เหมือนกับว่าเวลาเราบอกอะไรเขาเราจะตามด้วยเหตุผลเสมอแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราจะต้องทำร่วมกันกับเขา
อืม ค่ะ คือเราต้องแชร์กับเขาเลยอ่ะ
คือให้เขา คือให้เขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนเขาจริงๆ
อืม
คือเหมือนกับว่าเขาลำบากนะเขาเรียนยากเราก็ต้องเข้าใจว่านี่คือยากจริงๆเราก็ต้องลงไปทำกับเขา
อืมใช่ จะได้รู้มันยาก
เขาซ้อมที่บ้านเราก็ต้องพยายามแบบกระตุ้นให้เขาซ้อมเราเล่นด้วยการนั่งฟังนั่งตบมือเชียร์เล่นไปกับลูกค่ะ
อืม อืมค่ะ
คือการที่แม่มีความรู้สึกว่าการที่เขา เล่นร่วมกับเรามันสนุกกว่าที่เขาจะเล่นคนเดียว
อืม ถูกไอ้อย่างที่นี้เขาเรียกว่าเวลาคุณภาพ
อา ใช่
คือเราใช้เวลากับลูกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอ่านหนังสือปะหนังสือพิมพ์หนังสือนิตยสารไปขณะที่ลูกก็เล่นนี่เวลานะฉันอยู่กับลูกนะจริงมันไม่ได้อยู่จริงๆถ้าจะอยู่จริงๆต้องลงมือไปทำกิจกรรมเขาเลย
<clears throat> ใช่ ใช่คือเราก็จะรู้ว่ามันยากจริงๆเราก็จะเข้าใจลูกว่านี่มันก็ยากจริงๆเพราะว่าเวลาเขาเรียนแม่ก็จะอยู่กับเขา
อืม แล้วทีนี้คุณแม่รู้ได้ไงว่าเขาชอบสิ่งไหนไม่รู้ไม่ชอบสิ่งไหน
ไม่ทราบเลยเริ่มแรกแต่ว่าอาจจะรู้คร่าวๆแค่ว่าเออเขาชอบฟังเพลงนะเด็กๆเนี่ยฟังแล้วเขาอาจจะแบบเต้นตามคราวนี้แม่เคยอ่านคือแม่จะค่อนข้างอ่านหนังสือเรื่องลูกเยอะก็คือเหมือนกับว่า
อะฮะๆค่ะ
เด็กเนี่ยถึงจะมีพรสวรรค์แต่ถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนพรสวรรค์นั้นจะไม่ออกมาให้เราเห็น
อืม ก็ต้องให้เขาฝึกบ่อย
คราวนี้แม่ก็เลยเหมือนกับว่าลองสแกนไปก่อนแต่อาจจะเป็นดนตรีเนี่ยถ้าเป็นไวโอลินเนี่ยจะค่อนข้างแบบเด็กเล็กๆเรียนได้ก็
ๆค่ะ
ลอง หย่อนไวโอลินไป1อย่างนะแต่ว่าคราวนี้ในขณะที่เราลองดูว่าลูกเนี่ยมีความสามารถด้านนี้หรือเปล่าก็ต้องให้เวลาค่อนข้างที่จะใช้เวลากับมันเหมือนกันคือส่วนใหญ่แม่จะใช้เวลาประมาณ6เดือนถึง1ปี
อืม ค่ะ ใช้เวลาในคอนเทนต์ที่นี่หมายถึงยังไงคะ
คือหมายความว่าต้องให้ลูกทดลองเรียนคือไม่ใช่ใช้เวลาสั้นๆบางทีเด็กกว่าจะปรับตัวกว่าจะเข้ากับครูได้อย่างเงี้ยค่ะคือแล้วก็แม่เนี่ยคืออาจจะเป็นความโชคดีตรงที่ว่าตอนแรกแม่ไม่คาดหวังเลย
อ๋อ อืม
ไม่ใส่ความคาดหวังเข้าไป ให้เรียนเพราะอยากให้ชอบอยากให้รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เขาเจอตั้งแต่เด็กมันเป็นความเคยชิน
อืม ค่ะ
คือพวกเนี้ยก็คือกระตุ้นสมองได้เด็กจะเคยชินว่าโตขึ้นมาเนี่ยเออเรามีสิ่งพวกเนี้ยมาตั้งแต่เด็กคือแนวโน้มที่จะชอบก็น่าจะมากกว่า
อืม ค่ะ อ๋อ แต่ทีนี้เด็กเด็กทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนเขาจะแบบว่าให้ลองอะไรแล้วเขาจะยอมลองใหม่ๆถูกไหมคะ
ค่ะใช่ๆ
อย่างน้องวินนี่มีปฏิกิริยายังไง
เขาก็ยากนะคะอย่างครึ่งชั่วโมงเนี่ยปกติเรียนครึ่งชั่วโมง แม่ก็บอกเขาว่าแม่ไม่ซีเรียสเลยคือเขารับเด็ก4ขวบแต่ตอนนั้นไปตอน3ขวบ1เดือน
อุ๊ยยังเด็กนะ
แม่บอกเขาว่าแม่ไม่ซีเรียสนะคือขอให้น้องชอบแล้วตัวแม่ก็ชอบอยู่แล้ว
อือฮึ
คือเหมือนเราเข้าไปฟังเราก็มีความสุข
ค่ะ
น้องเรียน5นาที10นาทีแม่พอใจก็นอกนั้นให้ครูเนี่ยอาจจะสีให้น้องฟังคือเหมือนกับทำยังไงก็ให้แค่น้องชอบ
ให้ชอบไว้ก่อน
ให้ชอบไว้ก่อนแล้วก็แต่คุณครูเนี่ยเขาจะเข้าใจเพราะเขาจะเหมือนกับว่า
ค่ะ
อย่าให้น้องเกลียดเขาจะบอกเลยว่า
อืม
ทุกอย่างอย่าให้เด็กเกลียดถ้าเด็กเกลียดเขาจะไม่เอาเขาจะมีความอดทนสูงมาก
ค่ะ ทุกอย่างเลย
ใช่ทุกอย่างถ้าเด็กเล็กเนี่ยเอาครูเป็นหลัก
ค่ะ
คือพยายามเลือกครูใช่คือพยายามเลือกครูที่คิดว่าลูกเราชอบ
โอ้มีเทคนิคนะเนี่ย <chuckles> ค่ะ อ๋อ
ถ้าเด็กชอบครูเด็กเขาก็จะเรียนทุกอย่างไม่ว่าจะยากสักขนาดไหน
อืม
วิชาการก็เหมือนกัน
ดังนั้นเรื่องของดนตรีไม่จำเป็นต้องบังคับยัดเยียดหรือคาดหวังว่าเขาต้องเล่นเป็นนะวันนี้อาทิตย์หนึ่งเธอต้องมีพัฒนาการอย่างนี้ไม่
ไม่
เอาให้แค่เขาชอบเขารักก่อนฟังก่อนเฉยๆก็ได้
เริ่มแรกใช่ค่ะแต่คราวนี้ตอนเนี้ย
อือฮึค่ะ